สวัสดีครับ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวระหว่างการฉายรังสีนะครับแทบไม่มีโรคใดแล้วนะครับที่ไม่มีบทบาทของการฉายรังสี การฉายรังสีมักจะเป็นส่วนหนึ่งของการรักษามะเร็งเสมอนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งที่มีการลุกลามกินอวัยวะข้างเคียง หรือมีการลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง การฉายรังสีสามารถฉายได้ทั้งกรณีที่หวังผลหายขาด แล้วก็การฉายรังสีเพื่อประคับประคองบรรเทาอาการนะครับ การเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนที่จะมารับบริการการฉายรังสีนะครับ การจำลองการฉายรังสีคืออะไร วันที่ฉายรังสีจริงจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แล้วก็มีการตรวจติดตามการรักษาในระหว่างที่ฉายรังสีอย่างไรบ้างนะครับ หมอชวลิตก็เป็นหมอรังสีรักษานะครับ ซึ่งทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย หมอรังสีรักษาก็เป็นหนึ่งในบทบาทที่สำคัญสำหรับการรักษามะเร็งนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยหมอรังสีรักษา หมอผ่าตัด และก็หมอให้ยานะครับ ซึ่งทั้ง 3 คนก็จะช่วยกันดูแลผู้ป่วยมะเร็งคนเดียวกัน โดยที่มีหน้าที่แตกต่างกันไป ปัจจุบันเครื่องมือทางรังสีรักษามีทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือว่าของเอกชน ท่านสามารถที่จะเข้าถึงบริการทางรังสีรักษาได้ในศูนย์มะเร็งที่มีเครื่องฉายรังสีนะครับ ปัจจุบันการฉายรังสีก็สามารถที่จะเบิกจ่ายได้ตามสิทธิกรมบัญชีกลางก็คือข้าราชการ บัตรทอง และก็ประกันสังคมนะครับ นอกเหนือจากนี้ผู้ป่วยที่สามารถที่จะจ่ายเงินเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินสด หรือการใช้ประกันสุขภาพ ก็สามารถที่จะเข้ารับบริการการฉายรังสีได้นะครับ ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือแตกต่างกัน มีจำนวนหมอรังสีรักษาแตกต่างกัน มีความเชี่ยวชาญเฉพาะโรคแตกต่างกันไปนะครับ ท่านก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะรักษาที่โรงพยาบาลไหนนะครับ โรงพยาบาลขนาดใหญ่หรือโรงเรียนแพทย์ก็จะมีหมอครบทุกแผนก ทั้งหมอผ่าตัด หมอฉายรังสี แล้วก็หมอเคมีบำบัดนะครับ ซึ่งในโรงพยาบาลใหญ่ก็จะมีการแบ่งอวัยวะกันดูด้วย หมายความว่าคุณหมอท่านหนึ่งก็จะดูเฉพาะอวัยวะบางอวัยวะเท่านั้น เช่น บางคนก็จะเชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งเต้านม บางคนเชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งปอดนะครับ บางคนก็จะดูแลเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งเด็กเป็นต้น ก่อนที่จะพบหมอรังสีรักษานะครับ ผู้ป่วยก็ควรที่จะต้องเตรียมประวัติ โดยเฉพาะยิ่งประวัติการผ่าตัดผลชิ้นเนื้อนะครับ แล้วก็ผลเอ็กซเรย์ ซึ่งเวลาที่ฉายรังสีรักษานะครับ ภาพเอ็กซเรย์ที่สำคัญในการที่จะวางแผนการฉายรังสี ก็ได้แก่ภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หน้าตาก็จะเหมือนทางด้านซ้ายล่างนะครับ ภาพ MRI นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนทางด้านขวานะครับ แล้วก็ในบางกรณีก็จะมีภาพ PET scan ด้วย หมอเคยพูดเรื่องภาพถ่ายทางรังสีนะครับ อยู่ในคลิปใน YouTube นะครับ ท่านสามารถที่จะค้นหาได้ว่าแต่ละภาพถ่ายรังสีเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร แล้วก็ในแต่ละโรคเนี่ยก็จะมีภาพถ่ายทางรังสีที่จำเพาะที่สามารถที่จะเห็นก้อนมะเร็งได้ชัดแตกต่างกันนะครับ หมอรังสีรักษาก็จะใช้ภาพเอ็กซเรย์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยในการช่วยในการวางแผนการฉายรังสี โดยการนำภาพนั้น Import อยู่ในคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการวางแผนการฉายรังสี ขั้นตอนที่จำเป็นในการวางแผน การฉายรังสีเราเรียกว่าการทำการจำลองการฉายรังสีนะครับนี่คือห้องจำลองการฉายรังสีที่โรงพยาบาลจุฬานะครับก็จะมีทั้งการจำลองการฉายรังสีด้วยภาพ MRI แล้วก็การจำลองการฉายรังสีด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งก็จะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็น CT หรือทำ MRI ก็แล้วแต่มันก็จะเป็นอุโมงค์เหมือนกันนะครับเตียงที่ใช้ในการวางแผนการฉายรังสีมักจะต้องเป็นเตียงแบนเพราะว่าห้องฉายรังสีจริงก็จะเป็นเตียงแบนนะครับเพราะฉะนั้นห้องจำลองการฉายรังสีก็จะต้องเป็นเตียงแบนเหมือนกันในห้องฉายรังสีก็จะมีระบบเลเซอร์นะครับเพื่อใช้ในการจัดท่าผู้ป่วยซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นห้องเอ็กซเรย์ธรรมดาก็จะไม่มีนะครับผู้ป่วยทุกรายที่จะต้องฉายรังสีจำเป็นที่จะต้องจำลองการฉายรังสีทุกรายนะครับซึ่งการจำลองการฉายรังสีก็จะไม่สามารถที่จะทำข้ามโรงพยาบาลได้นั่นหมายความว่าถ้าจะมาฉายรังสีที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็จะต้องมาทำการจำลองการฉายรังสีที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับโดยนำภาพเอ็กซเรย์เก่าที่ตะกี้หมอได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนำใส่ซีดีมาด้วยนะครับเพราะว่าภาพเอ็กซเรย์โดยเฉพาะยิ่งก่อนที่จะรักษาก่อนที่จะผ่าตัดมีความสำคัญในการที่จะนำภาพนั้นเนี่ยมาเพื่อเปรียบเทียบว่าก้อนมะเร็งตอนนี้มีขนาดเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแล้วก็บริเวณที่มีการผ่าตัดก้อนที่หายไปแล้วถ้าวันที่มาทำการจำลองการฉายรังสีเราก็จะสามารถดูได้ว่าบริเวณดังกล่าวมีการกำเริบของมะเร็งด้วยหรือไม่ในการทำการจำลองการฉายรังสีอาจจะจำเป็นที่จะต้องจัดทำวัสดุหรืออุปกรณ์ในการยึดตรึงผู้ป่วยนะครับอุปกรณ์เหล่านี้ช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะนอนอยู่นิ่งๆได้เป็นระยะเวลานานนอกจากนี้ก็จะทำให้เราไม่ต้องขีดเส้นบนตัวของผู้ป่วยให้มันเลอะเทอะทั้งบริเวณที่หน้าแล้วก็บริเวณที่เป็นลำตัวนะครับในบางกรณีการใส่วัสดุยึดตรึงโดยเฉพาะยิ่งบริเวณศีรษะและลำคอจะใช้เวลา 10-30 นาทีบางครั้งถ้าทำ MRI อาจจะต้องใช้เวลาถึง 1 ชั่วโมงนะครับวัสดุหรืออุปกรณ์ในการยึดตรึงของคนไข้แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริเวณที่จะฉายรังสีนะครับซึ่งหมอรังสีรักษาจะเป็นคนเลือกอุปกรณ์ยึดตรึงที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายในวันที่ฉายรังสีจริงหรือวันที่จำลองการฉายรังสีอาจจะต้องมีการกลั้นหายใจ เพราะว่าก้อนมะเร็งบางบริเวณขยับเขยื้อนตามการหายใจนะครับเช่นก้อนบริเวณปอดก้อนบริเวณตับบริเวณตับอ่อนเป็นต้นดังนั้นเพื่อให้ก้อนมะเร็งอยู่กับที่นะครับเวลาที่ฉายรังสีจึงจำเป็นที่จะต้องมีการกลั้นหายใจในบางกรณีก้อนมะเร็งบริเวณช่องเชิงกรานอาจจะมีการขยับเขยื้อนไปตามปริมาณของปัสสาวะหรืออุจจาระคุณหมออาจจะขอให้คนไข้กลั้นปัสสาวะเพื่อให้มีปัสสาวะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนะครับประโยชน์ก็คือจะสามารถที่จะลดปริมาณรังสีต่อลำไส้เล็กได้เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะที่โป่งออกก็จะดันลำไส้เล็กให้ออกไปนอกบริเวณของการฉายรังสีในผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมากอาจจะต้องมีการวัดหรือว่าดูปริมาณปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะทั้งในวันที่จำลองการฉายรังสีแล้วก็การฉายรังสีจริงนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าต่อมลูกหมากอยู่ในบริเวณเดียวกันทุกวันนอกจากนี้ในการฉายรังสีบางบริเวณเช่นบริเวณทางเดินอาหารส่วนต้นกระเพาะอาหารตับอ่อน ทางเดินน้ำดีเป็นต้นก็อาจจะมีการให้งดอาหารก่อนที่จะมาทำการฉายรังสีด้วยนะครับเพื่อให้ไม่มีอาหารที่แตกต่างกันระหว่างวันที่ฉายรังสีแต่ละวันโดยปกติแล้วการฉายรังสีมีระยะเวลาการฉายรังสีเนี่ยอยู่ตั้งแต่ไม่กี่ครั้งกล่าวคือภายใน1อาทิตย์จนกระทั่งถึง7สัปดาห์นะครับในบางกรณีอาจจะต้องมีการฉายรังสีเช้าเย็นด้วยซึ่งการฉายรังสีในแต่ละครั้งก็จะกินระยะเวลาอยู่ตั้งแต่ประมาณ10ถึง60นาทีนะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคการฉายรังสีโดยปกติแล้วการฉายรังสีเนี่ยไม่ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดนะครับในระหว่างการฉายรังสีเนี่ยผู้ป่วยก็แค่นอนนิ่งๆนะครับหรือว่ามีการกลั้นใจตามที่เจ้าหน้าที่ห้องฉายรังสีเนี่ยเป็นคนดูแลการฉายรังสีในแต่ละวัน ในแต่ละวันส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะไม่ได้เจอหมอฉายรังสีนะครับจะเจอเจ้าหน้าที่ซึ่งประจำอยู่ที่ห้องฉายรังสีแต่ละห้องยกตัวอย่างเช่นในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็จะมีห้องฉายรังสีหลากหลายนะครับมีทั้งหน้าตาเป็นอุโมงค์เหมือนกับเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือมีหน้าตาเป็นเครื่องฉายรังสีหน้าตาแบบนี้นะครับเราเรียกว่าเครื่องเร่งอนุภาคนอกจากนี้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ยังมีเครื่องฉายอนุภาคโปรตอนด้วยนะครับซึ่งเป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยรายละเอียดเกี่ยวกับการฉายอนุภาคโปรตอนท่านสามารถหาดูได้ในคลิปเก่าของหมอนะครับหมอรังสีรักษาจะนัดติดตามระหว่างการฉายรังสีเพื่อดูผลข้างเคียงของการฉายรังสีนะครับโดยปกติแล้วสัปดาห์แรกๆของการฉายรังสีมักจะไม่มีผลข้างเคียงครับคนไข้ก็จะสบายดี บางรายที่ฉายรังสีโดนช่องท้องก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้ซึ่งคุณหมอก็จะให้ยาแก้คลื่นไส้นะครับพอเริ่มสัปดาห์หลังๆก็จะเริ่มมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นผลข้างเคียงเกิดขึ้นเนื่องจากว่ารังสีทำให้เซลล์บริเวณใกล้เคียงกับบริเวณที่ฉายรังสีเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างเช่นการฉายรังสีบริเวณศีรษะและลำคอก็อาจจะทำให้มีอาการเจ็บปากเจ็บคอน้ำลายแห้งรสชาติเปลี่ยนไปการฉายรังสีบริเวณศีรษะก็อาจจะทำให้มีการผมร่วงนะครับการฉายรังสีบริเวณช่องท้องก็อาจจะทำให้คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียเป็นต้นไม่ใช่ทุกคนที่ฉายรังสีจะมีผลข้างเคียงทุกคนนะครับผลข้างเคียงขึ้นอยู่กับปริมาณรังสีต่ออวัยวะต่างซึ่งโดยปกติแล้วหมอรังสีรักษาจะพยายามใช้เทคนิคการฉายรังสีที่จะทำให้อวัยวะอื่นๆที่เป็นอวัยวะปกติโดนรังสีให้น้อยที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามในระหว่างฉายรังสีก็จะต้องมีการตรวจติดตามเป็นระยะเช่นมีการเจาะเลือดดูเม็ดเลือดเป็นต้นนะครับในบางกรณีอาจจะต้องมีการให้ยาเคมีบำบัดร่วมกับการฉายรังสีไปพร้อมๆกันเช่นนี้ก็จะต้องมีการนัดคุณหมอทางด้านอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาด้วยผู้ป่วยที่มีผลข้างเคียงนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมีความรุนแรงควรที่จะต้องติดต่อกับห้องฉายรังสีนะครับว่าอยากพบหมอถึงแม้จะไม่ใช่วันนัดนะครับหมอไม่แนะนำให้หยุดการฉายรังสีไป โดยไม่ได้บอกกล่าวนะครับเพราะว่าการหยุดการฉายรังสีก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำลายเซลล์มะเร็งของการฉายรังสีเนี่ยลดลงนะครับหากท่านมีปัญหาผลข้างเคียงมากเจ็บมากทรมานมากให้คุยกับคุณหมอรังสีรักษานะครับคุณหมอรังสีรักษาก็จะมียาช่วยในบางครั้งถ้ามีอาการมากก็อาจจำเป็นที่จะต้องให้นอนโรงพยาบาลดังนั้นขอย้ำตรงนี้นะครับถ้ามีผลข้างเคียงอย่าหนีหายไปเฉยๆนะครับปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ก็จะได้มีการช่วยเหลือที่จะทำให้บรรเทาความทรมานนะครับ หมอได้พูดความรู้ต่างๆ ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube นะครับ ท่านสามารถติดตามได้ตามชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ สวัสดีครับ